Line Notify ฟีเจอร์ฟรีที่กำลังจะปิดตัว ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จัก Line Notify กันก่อน Line Notify เป็นบริการแจ้งเตือนสามารถเชื่อมต่อและใช้บริการ โดยผ่านช่องทาง API ในการส่งข้อความและการแจ้งเตือนมายังแพลตฟอร์ม Line หรือจากแพลตฟอร์มอื่น ๆ ได้ฟรี Line Notify ช่วยให้ผู้ประกอบการได้รับการแจ้งเตือนเช่นการสั่งซื้อ การชำระเงิน ไปจนถึงการแจ้งเตือนสต็อกสินค้า และข้อความที่ติดต่อผ่านเข้ามาทางเว็บไซต์ Line Notify ก็จะมีการแจ้งเตือนให้ลูกค้าทราบทันที รวมถึงการแจ้ง status ต่างๆ เพื่อให้ผู้ใช้บริการได้รับการบริการที่ดีที่สุด แต่ตอนนี้ Line Notify กำลังจะปิดตัวลง ซึ่ง ANTS มีวิธีการช่วยผู้ประกอบการให้ยังสามารถเชื่อมต่อกับลูกค้าของคุณได้เหมือนเดิม ใน EP หน้าเราจะมาเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆจาก ANTS และถ้าหากคุณมีคำถาม สามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้ตาม ID ที่ขึ้นในคลิป และพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ บ๊ายบาย